สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คนที่เกิด วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ ก็รับชมรับฟังนะคะ รับพลังงานดีๆ จากไพ่พรหมญาณนะคะ อ่ะการงานการเงินความรักนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มที่การงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ การงานของชาวราศีพิจิกนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าว ไพ่ใบแรกมาก็ปังเลยนะคะ พระแม่โพธิ์ศพนะคะ โชคลาภในทุกด้านนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ โดดเด่นมากนะคะ ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขโดดเด่นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ การที่ดิน การเงิน การกินอยู่นะคะ บ้านนะคะ โอ้โห โปรเจกต์ใหญ่นะคะ งานที่แบบอุดมสมบูรณ์อ่ะ มีโชคแล้วนะคะ โชคเปิดลาภเปิดนะ ใบที่2นะคะ พญาสุครีพนะคะ ขยันทำงานเงินเข้าทุกวันแล้วเงินไม่เข้าธรรมดานะ เข้าเยอะด้วยนะคะ เกษตรกรเกษตรกรรมนะคะ ไร่สวนนานะคะ ฟาร์มจะโดดเด่นในช่วงนี้นะคะ โอ้โห มีการเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงานนะคะ ไพ่ พระนารายณ์บรรทมสินนะคะ การลงทุนใหม่ๆนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะแบบ รวยแล้วนะคะ อยากพักอยากเกษียณอายุก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ หรือคุณแบบพักพอแล้วอ่ะพักพอแล้วนะ ไพ่ใต้สำรับคือพระขันธกุมารนะคะ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ความมีไฟมีพลังในตัวเองเหมือนแบบอาจจะเป็นไปได้นะ คือหมดเวลาของการพักแล้วนะคะ พักยาวแล้วหลังสงกรานต์นี้ กลับมามีพลังกลับมามีชีวิตที่แบบไฟแรงสูงนะคะ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอะเติมพลังพอแล้ว เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงการลงทุนใหม่ๆ การลงทุนครั้งใหญ่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะแบบคือ ไพ่ใบแรกอะพระ แม่โพสพนะคะ คือการลงทุนใหม่ๆ การงานใหม่ๆ คือแบบงานใหญ่งานโตโปรเจกต์ใหญ่โครงการใหญ่นะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนหรือตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมี เกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นงานที่แบบ เป็นงานที่คุณรอมานานก็เป็นไปได้นะคะ โชคมาแล้วนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ การงานดีมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วจะมีเงินเข้าทุกวันแล้วนะคะชาวราศีพิจิก บางทีก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่มีประสบการณ์ด้วยนะแต่ว่ามันเป็นโชคดีของคุณที่ ทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จดีมากนะรวยเลย มันเกินคาดเลยนะ ประมาณนี้เริ่มได้นะคะในสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มต้นในสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนแปลง อยากลงทุนนะคะทำได้เลยโชคมาแล้วนะคะเกี่ยวกับการงาน ไพ่ดีมากนะคะ ทีนี้หรือใครที่อยากเกษียณอายุก็ทำได้เหมือนกันนะคือแบบโอ้โหฉันเหนื่อยมานานแล้วทำงานมาตั้งแต่เด็กเหนื่อยมานานแล้วขอพักแล้วเกษียณอายุ ปลูกผักปลูกไร่ทำสวนทำนาอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ้าน ได้เหมือนกันนะมีเกณฑ์แบบนั้นด้วยนะคะในบางคนเนาะทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะปักหลังเมษายนนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกความมั่นคงโอ้โห ความมั่นคงมาแล้วนะคะคือแบบการเงินคุณมีความมั่นคงการเงินอยู่ตัวมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะมีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินคอนโดนะคะได้หมดเลยรวมหมดเลยนะคะเหมือนแบบมีความมั่นคงทางการเงินแล้วอะไพ่ใบที่2นะคะเทพพฤหัสบดีนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการเงินคุณจะแบบมีการพัฒนามีการดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นมีเกณฑ์ศึกษาต่อมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะไพ่ใบที่3นะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเงินเข้าหลายทางนะคะพระอรุณเทพบุตรคือการเริ่มต้นการลงทุนนะคะการสื่อสารการได้รับข่าวสารนะคะการเดินทางใหม่ การเริ่มต้นใหม่ๆหรือเงินเข้าหลายทางนะคะช่วงนี้คำพูดคำจาหรือการเดินทางจะนำมาซึ่งการเงินนะคะมีอะไรที่แบบโห มั่นคงอ่ะมีเกณฑ์ได้รถใหม่มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่นะคะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถอ่ะว่างั้นเถอะนะ และ ไพ่ใต้สำรับนะคะพระนางสุพรรณมัจฉาชีวิตที่สุขสบายนะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะอยู่แบบคุณหนูอยู่แบบสุขสบายนะคะมีเกณฑ์ท่องเที่ยวด้วยมีเกณฑ์เดินทางนะคะประมาณนี้เลยการเงินดีนะคะมั่นคงในชีวิตนะคะ บ้านรถการท่องเที่ยวการเดินทางการศึกษาต่อโดดเด่นมากนะคะเงินมั่นคงอ่ะ <laughs> ประมาณนี้เลยโอ้ยเงินดีนะคะ เงินดีชาวราศีพิจิกนะคะปักหลังเมษานี่เงินดีงานดีนะคะทีนี้เรามาดูความรัก ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร ความรักจะเป็นอย่างไรปักหลังเดือนเมษายนนะคะชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ใบแรก พระ เทพธิดาแมงป่องนะคะเทพธิดาแมงป่องยังไงดีล่ะมีความตึงเครียดหรอไพ่ใบที่สองนะคะมีการเล็งโอ้โหเล็งไปไหนแล้วเนี่ยตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ พระศิวะ ยังไงดีความรักเรา พระศิวะ โอ้โหท้าววิรูปักษ์นะคะช่วงนี้น่าจะมีการตัดสินใจบางอย่างกับความรักนะคะคือคุณเล็งแล้วว่า เล็งยังไงดีเล็งคนที่มีอายุมากกว่า คือ คนโสด อ่ะคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยอยู่ในช่วงตัดสินใจอยู่ในช่วงเล็งนะมีเกณฑ์เกี่ยวกับผู้ใหญ่มีอิทธิพลในชีวิตของความสัมพันธ์ชีวิตคู่นะคะมีเกณฑ์ที่จะแบบ เล็งใครไว้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบลักษณะออกแนวว่าคนนี้แหละคนที่ฉันเล็งไว้อะมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นกับความสัมพันธ์คนที่โสดอยู่มีเกณฑ์จะเจอคนที่มีอายุมากกว่านะคะคือแบบ มันมีการเล็งมีการตัดสินใจนะมีความชัดเจนของความสัมพันธ์นะคะคนโสดน่าจะมีอะไรที่แบบชัดเจนขึ้นนะคะถ้าคุณโสดอยู่คุณอาจจะมีคู่ในช่วงปักหลังเดือนเมษายนนะคะหรือมีการเล็งใครบางคนนะอาจจะมีการบอกกล่าวหรือใครมาบอกคุณนะอะไรประมาณนี้นะคนโสดนะคะแต่ว่ามันก็มีความเครียดวิตกกังวลอยู่เนาะสำหรับ การตัดสินใจครั้งนี้ ถ้าคุณเปิดใจแล้วคุณตัดสินใจให้มีความชัดเจนนะคะลองปล่อยวางปล่อยให้มันเป็นไปตาม คันลองคองธรรมยังไงดีปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตานะคะปล่อยให้บุญ มันนำพาคุณไปอ่ะก็ได้นะคะถ้าคุณตัดสินใจไม่แน่ใจหรือมีความตึงเครียดวิตกกังวลเอาไงดีกับความสัมพันธ์ที่อยู่ณตอนนี้จะสละโสดหรือไม่สละโสดนะคะก็ ปล่อยวางเนาะประมาณนี้นะ <laughs> สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เหมือนกันปล่อยวางนะคะไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าช่วงนี้น่าจะมีความสับสนวุ่นวายใจกันสำหรับคนที่มีคู่นะคะเอาแน่เอานอนไม่ได้กับความสัมพันธ์มีความลังเลมีความแบบ ไม่เข้าใจกันหรือมีช่วงระยะเวลาแห่งการตัดสินใจอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ปล่อยวางนะคะปล่อยวางกับความรักมุ่งเน้นการงานการเงินธุรกิจดีกว่าก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ก็ปล่อยไปก่อนให้มันเป็นไปตาม ให้มันเป็นไปตามเส้นทางของมันนะประมาณนี้นะคะ ปล่อยวางกับความรักแล้วมุ่งเน้นการงานการเงินจะดีมากสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะปักหลังเมษายนนะคะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ